สวัสดีนะคะ พี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ก็ กล้วยไข่เชื่อมของยายไทยไทยก็เสร็จแล้วเนาะพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ นี่ กล้วยไข่เชื่อมยายไทยไทย โดยการใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะทำเนาะ นี่ก็เราก็จะใส่ตู้เย็นไว้นะคะเพราะกินได้หลายวันใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ถ้าเกิดยายจะกินนะคะ ส่วนนี้กะทิค่ะ1กระป๋องนะคะ ส่วนถ้ายายจะกินนะคะยายก็จะกินประมาณ ยายก็จะแยกไว้นะคะ พี่น้องเพราะว่า นะคะ เอาสัก3หน่วยนะคะเขาก็จะมีสีสันที่แบบนี้นะคะ สีสันเป็นสี น้ำตาลทรายแดงเนาะแล้วกล้วยก็จะไม่เละนะคะ ก็จะละนะคะหน่อยนึงพอเสร็จแล้ว เราจะไม่ใส่กะทิราดทีเดียวนะคะใครอยากจะกินก็ตักเอาเนาะเพราะมันจะได้อยู่ได้นานหลายวันเนาะ นะคะเสร็จแล้วยายก็จะ นี่นะคะกะทิโดยที่ใช้กะทิยายไม่ได้ผสมแป้งนะพี่น้องเนาะเพราะว่ายายกินเองยายไม่อยากผสมนะคะ นี่พี่น้องจ๋าเห็นไหมคะ ยายก็จะราดกะทินิดเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อความอร่อย โดยไม่ได้ใส่แป้งเนาะคะพี่น้อง นี่พี่น้องเป็นไงคะ นะคะกล้วยไข่เชื่อมยายไทยๆพี่น้อง เห็นไหมน่ากินนะ ไหมคะเสร็จแล้วยายก็จะมีของหวานไปกินเวลาเลิกงานมาก็นี่เลยค่ะ นะคะ เราก็จะใช้ช้อนนี้เลยเพราะว่าชิมนะคะพี่น้อง กล้วยเขาก็จะไม่แตกเขาก็ใช้กล้วยหามเนาะเห็นไหมคะพี่น้อง พี่น้องจ๋า หวานเข้มข้น เค็มน้ำกะทินิดนึงนะคะ นี่ยายจะให้ดูกล้วยนะ นะคะพี่น้อง เพราะยายจะไม่ได้คนเขานะคะ ใช้เชื่อมด้วยกัน นะคะพี่น้องกล้วยจะอยู่ในลักษณะนี้เนาะ สีสวยนะคะพี่น้องยายยังไม่พอนะคะ กะทิ นะคะใส่อีกหน่อยค่ะเพื่อความอร่อยนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวมากินกันนะคะกับยายไทยๆเนอะขอพี่น้องอยู่ดีมีแหงนะคะกินกล้วยไข่เชื่อมกับยายไทยๆค่ะพี่น้อง สุดยอดของความอร่อยพี่น้องจ๋า ส่วนที่เหลือก็เก็บใส่ตู้ไว้นะคะ เพราะว่าจะได้กินหลายๆวันนะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตของยายไทยๆนะพี่น้องนะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะ